รู้ไหมครับว่าข้าวสวยร้อนๆที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าเหลือแล้วเก็บไม่ดี อาจจะกลายเป็นตัวการทำให้อาหารเป็นพิษได้เลยนะครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ หลายคนดันไปเข้าใจผิดว่าตู้เย็นเนี่ยแหละที่เป็นปัญหา วันนี้เราจะมาไขความจริงกันครับ ว่าอะไรกันแน่ที่อันตราย แล้วอะไรที่เราอาจจะเข้าใจผิดกันมาตลอด คำถามนี้เป็นอะไรที่คลาสสิกมากเลยนะครับ หลายคนก็ยังสงสัยกันอยู่ว่า ตกลงแล้วข้าวค้างคืนเนี่ยกินได้หรือไม่ได้กันแน่ บางคนก็บอกว่าอันตรายนะ อย่าไปกินเลย ในขณะที่บางคนก็บอกว่ากินมาทั้งชีวิตแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลย เอาละครับ เรามาหาคำตอบที่แท้จริงกันดีกว่าครับ สไลด์นี้คือพลิกความเชื่อของหลาย ๆ คนเลยนะครับ คือเรามักจะถูกสอนหรือได้ยินกันมาว่า การเอาข้าวไปแช่ตู้เย็นเนี่ยมันไม่ดี แต่ในความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์กลับชี้ไปอีกทางเลยครับว่า การทิ้งข้าวไว้นอกตู้เย็นที่อุณหภูมิห้องต่างหาก ที่เป็นตัวการสำคัญของความไม่ปลอดภัย โอเค ก่อนจะไปกันต่อ เรามาลองทำความเข้าใจกันก่อนดีไหมครับว่าไอ้ความเชื่อที่ว่าตู้เย็นเป็นปัญหาเนี่ยมันมาจากไหน แล้วทำไมคนจำนวนมากถึงได้เชื่อแบบนั้นกัน นี่แหละครับความเชื่อที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ส่วนใหญ่มันก็จะมาจากคำบอกเล่าต่อๆกันมาใช่ไหมครับ เช่น กินข้าวแช่เย็นแล้วจะป่วยนะ จะท้องเสียนะ ซึ่งไอ้ความเชื่อพวกนี้นี่แหละครับที่ทำให้เรากลัวการเก็บข้าวในตู้เย็น ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วตัวอันตรายที่แท้จริง เราอาจจะกำลังมองข้ามไปเลยก็ได้ เอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะมาเปิดโปงตัวการที่แท้จริงกันแล้ว บอกเลยว่ามันเป็นศัตรูที่มองไม่เห็น แล้วก็แฝงตัวอยู่ในครัวของเรานี่เองครับ แต่นี่คือโฉมหน้าของศัตรูตัวร้ายของเราครับ ชื่อของมันก็คือ Bacillus cereus หรือจะเรียกสั้นๆว่า B cereus ก็ได้ เจ้าแบคทีเรียตัวนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติในข้าวนะครับ แต่ความร้ายกาจของมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือสปอร์ของมันเนี่ยมันทนความร้อนสูงมาก คือหุงข้าวจนสุกแล้วสปอร์ก็ยังอยู่รอดได้ และพอเราทิ้งข้าวไว้ที่อุณหภูมิห้อง มันก็จะเริ่มแบ่งตัวแล้วก็สร้างสารพิษขึ้นมาครับ จุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ คือแบคทีเรียตัวนี้มันจะโตไวมากๆ ในช่วงอุณหภูมิที่เขาเรียกว่าโซนอันตราย ก็คือระหว่าง สี่ถึงหกสิบ องศาเซลเซียสเนี่ยแหละครับ และที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือไอสารพิษที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ย ต่อให้เราเอาเข้าไปอุ่นซ้ำให้ร้อนแค่ไหน มันก็ไม่หายไปนะครับ นี่แหละครับสาเหตุหลักๆ เลยของอาการอาหารเป็นพิษจากข้าวค้างคืน เรื่องนี้ไม่ใช่การพูดกันลอยๆนะครับ มีการยืนยันจากหน่วยงานใหญ่ๆ เลยทั้ง ยู เอส ดี เอ หรือหน่วยงานความปลอดภัยด้านอาหารของสหรัฐ แล้วก็องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ทุกที่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าความเสี่ยงที่สูงที่สุดเนี่ยมาจากการปล่อยข้าวทิ้งไว้ข้างนอกนานเกินไป ไม่ใช่จากการแช่ตู้เย็นเลยแม้แต่น้อย พอเรารู้จักหน้าตาของศัตรูแล้ว ทีนี้ก็ถึงคิวที่เราจะมาเรียนรู้วิธีจัดการกับมันกันบ้างครับ ซึ่งบอกเลยว่าง่ายมาก มีแค่สี่ขั้นตอนง่ายๆ แค่นั้นเอง อ่ะ สไลด์นี้เห็นภาพชัดเจนสุดๆ ไปเลยครับ เปรียบเทียบให้ดูกันจะๆเลย ระหว่างวิธีที่เสี่ยงสูง ซึ่งบางทีเราอาจจะทำกันอยู่ กับวิธีที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย ลองเช็คกันดูนะครับว่าปกติเราทำแบบไหน การทิ้งข้าวคาหม้อไว้ทั้งวันเนี่ยอันตรายมากครับ ในขณะที่การรีบเอาไปแช่ตู้เย็นภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ถูกต้อง โอเค งั้นมาสรุปเป็นขั้นตอนให้จำกันง่ายๆเลยนะครับ หนึ่ง. ทำให้ข้าวเย็นลงเร็วที่สุด สอง. แบ่งใส่ภาชนะเล็กๆ ตื้นๆ สาม. พอข้าวหายร้อนจัดเหลือแค่อุ่นๆ ก็รีบเอาเข้าตู้เย็นเลย และ สี่ สำคัญมาก ก่อนจะกินอีกครั้งต้องอุ่นให้ร้อนทั่วถึงจริง ๆ แค่นี้เองครับ ปลอดภัยหายห่วง เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะนอกเหนือจากเรื่องความปลอดภัยแล้วเนี่ย การเก็บข้าวในตู้เย็นมันยังมีโบนัสพิเศษด้านสุขภาพซ่อนอยู่ด้วย ซึ่งหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยละครับ ใช่เลยครับ ตู้เย็นไม่ใช่แค่ผู้พิทักษ์ความปลอดภัยให้ข้าวของเรานะ แต่มันยังเป็นเหมือนกุญแจที่ช่วยปลดล็อกคุณประโยชน์ลับบางอย่างในข้าวด้วย อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร มาดูกันเลย สิ่งนั้นก็คือแป้งทนการย่อย หรือที่เรียกว่า resistant starch ครับ คืออย่างนี้นะครับ พอเราเอาข้าวที่หุงสุกแล้ว ไปแช่ให้เย็นเนี่ย โครงสร้างของแป้งบางส่วนในข้าว มันจะเปลี่ยนรูปไป กลายเป็นแป้งที่ร่างกายเราย่อยได้ยากขึ้น มันเลยทำหน้าที่คล้ายๆกับไฟเบอร์หรือใยอาหาร ซึ่งแน่นอนว่าดีต่อสุขภาพลำไส้ของเรามากครับ และพอมีแป้งทนการย่อยเพิ่มขึ้น ผลลัพธ์ที่ตามมาที่สำคัญมากๆ ก็คือมันช่วยให้ค่าดัชนีน้ำตาล หรือ glycemic index ของข้าวเนี่ยลดลงครับ ประโยชน์ของมันนี่ โอ้โห มีเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งดีมากสำหรับคนที่กำลังคุมน้ำหนัก หรือคนที่กังวลเรื่องเบาหวาน แล้วก็มีเคล็ดลับสำหรับสายทำอาหารด้วยนะครับ ข้าวแช่เย็นเนี่ยถือเป็นสุดยอดวัตถุดิบในการทำข้าวผัดเลยนะ เพราะมันจะทำให้ข้าวร่วนเป็นเม็ดสวย ไม่แฉะติดกัน อร่อยกว่าเยอะเลยครับ ลองดู เอาละครับ เดินทางมาถึงตรงนี้ก็น่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนกันแล้วนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยข้าวค้างคืนมันปลอดภัยหรืออันตรายกันแน่ สไลด์นี้คือบทสรุปของทั้งหมดเลยครับ ชัดเจนมาก ฝั่งอันตรายก็คือ การทิ้งข้าวไว้นอกตู้เย็นนานเกินไป เก็บในหม้อใหญ่ ๆ ทั้งที่ยังร้อน ส่วนฝั่งที่ปลอดภัยก็คือ รีบเก็บเข้าตู้เย็นภายในชั่วโมงหนึ่ง แบ่งใส่ภาชนะเล็กๆให้เย็นก่อน แล้วก็กินให้หมดภายใน หนึ่งถึงสอง วัน นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ โอเคครับ มาทวนประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจกันอีกรอบนะครับ ข้อแรกศัตรูตัวจริงคือเวลาที่วางไว้ในอุณหภูมิห้องไม่ใช่ตู้เย็น ข้อ สอง การทำให้เย็นลงอย่างรวดเร็วและจัดเก็บให้ถูกวิธี คือกุญแจสำคัญของความปลอดภัย ข้อ สาม ข้าวแช่เย็นมีโบนัสเป็นแป้งทนการย่อยที่ดีต่อสุขภาพ และข้อสุดท้าย การทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ปลอดภัยนะ แต่มันยังช่วยเราประหยัดเงิน ลดขยะจากอาหาร แล้วก็ยังได้สุขภาพดีขึ้นอีกด้วย โอ้โห คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับเนี่ย ทีนี้พอได้รู้ความลับทั้งหมดของข้าวค้างคืนกันไปแล้ว ทั้งในเรื่องความปลอดภัย และก็ประโยชน์ดีๆ ที่ซ่อนอยู่คำถามสุดท้ายก็คือ มื้ออร่อยมื้อต่อไปที่จะใช้ข้าวค้างคืนเป็นพระเอกเนี่ย จะเป็นเมนูอะไรดีครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ